isuzu ปี 2014 ตัวสูง Highlander ราคา 419,000 บาท ราคานี้ใครมาก่อนได้ก่อนครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้ผมจะเอา Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ มารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมนะครับคันนี้ปี 2014 นะครับเครื่อง 2.5 เป็นตัว Highlander นะครับตัวสูงขายเพียง 419,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหลายๆคนนะครับที่ตามหารุ่นนี้กันอยู่นะครับเพราะว่านะครับปี 2016 ก็จะเป็น 1.9 แล้วนะครับตัวนี้ปี 2014 เนาะนะครับขายถูกมากนะครับคันนี้ ได้อะไรบ้างนะครับผมพาชมนะครับคันนี้นะครับเนี่ยนะครับ เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้นะครับเป็นสีแดงนะครับกริปนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับเนี่ยสวยลงตัวเป๊ะเลยนะครับมาพร้อมนะครับไฟตัดหมอกครบเซตนะครับตัวนี้ตาไฟนะครับใสกิ้งนะครับตัวนี้ตาไฟใสกิ้งเลยนะครับตัวนี้อ้าวมาชมนะครับด้านข้างนะครับล้อแม็กให้ไปเลยแถมฟรีไปเลยนะครับคันนี้แม็กซิ่งแถมให้ไปเลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวสูงมีบันไดข้างครบเซตนะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านข้างของกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวกริบๆแบบนี้เลยนะครับ มือจับนะครับเปิดประตูนะครับจะเป็น โครเมียมนะครับครอบโครเมียมนะครับตัวนี้เปิดง่ายนะครับเนี่ยนะครับ สะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ใช้กุญแจรีโมทนะครับอ้าวมาดูนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับของเขาจะสวยขนาดไหนนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะครับปี 2014 ทรงเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับหลายคนนะที่หาอยู่นะครับแนะนำเลยนะครับ ต้องรีบนะครับตัวนี้นะครับทะเบียนนะครับ1นะครับทอผู้เท่านะครับ ตอประตักนะครับ369นะครับ369กทมนะครับคันนี้ เราจะโอนให้เป็นจังหวัดอุบลนะครับโดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้นะครับเปิด นะครับฝาท้ายดูหน่อยนะครับว่าของเขาจะสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยนะครับแม็กไลเนอร์ตัวเดิมเลยนะครับเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาเลยนะครับริบๆแบบนี้เลยนะครับน็อตยังไม่มีขยับนะครับไม่มีรอยย่นไม่มีรอยชนมานะครับคันนี้การันตีได้เลยนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับอ้าวไปชมภายในนะครับคันนี้ว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวชมภายในนะครับคอนโซลหน้านะครับของเขาจะเป็นโทนออกดำนะครับตัดเทาเนาะสวยลงตัวนะครับเครื่องเสียงจะเป็นระบบ AM FM นะครับเนี่ย นะครับหัวเกียร์แต่งนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้จบนะครับล้อแม็กให้ หัวเกียร์ให้นะครับสวยจบเลยนะครับ มาพร้อมกับนะครับพวงมาลัยนะครับ3ก้านนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นสีดำนะครับเดินด้ายแดงสวยเป๊ะนะครับเบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับดำตัดเทาเนาะนะครับสวยลงตัวเป๊ะนะครับ ตัวสูง Highlander นะครับแคปเปิดได้นะครับคันนี้สวยจบครบเซตเลยนะครับดูที่ไซแว่นนะครับครบเซตนะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบเซตทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยนะครับสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับสวยจบครบเซตเลยนะครับที่ใส่ให้มีครบเซตนะครับตัวนี้นะครับไปชมห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องคันนี้ของเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ ชมภายในแล้วที่ว่าสวยแล้วมาชมห้องเครื่องคันนี้นะครับว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะครับ อึ๊บหน้านะครับตัวสูงก็จะสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่หาตัวสูงคันนี้ผมบอกไว้เลยว่าคุ้มนะครับน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเลยนะครับเป๊ะแบบนี้เลยนะครับริบๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ป้องกันเบรกล็อกนะครับตัวนี้ดูนะครับความเดิมของเขานะครับมีรอยชนรอยอะไรมาไหมนะครับอ้าว นะครับคันหน้าเป็นคันเดิมนะครับกริปนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับดูด้านข้างของตัวรถนะครับไม่มีรอยย่นแสดงได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับตัวแต่งของเขานะครับตัดมาให้นะครับ นะครับ ตัวยึดนะครับเขาจัดแต่งมาให้นะครับเนี่ยจัดแต่งมาให้เป๊ะแบบนี้เลยนะครับเครื่องเป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับคันนี้เดินเครื่อง กริบๆเลยนะครับบอกได้เลยคันนี้นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับฝากระโปรงเดิมทุกจุดเลยนะครับมีมอกครบเซตนะครับคันนี้ นะครับฝาที่ฝากระโปรงของเขานะครับสวยจบครบเซตแบบนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะชมคลิปนี้อยากจะได้รุ่นแบบนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-670-8759 นะครับเรามีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่นะครับทั่วประเทศออกรถได้ทั่วไทยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับฟรีนะครับค่าจัดค่าโอนภาษีพรบ เราออกให้กับลูกค้าเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ